ส่งงานครับ Accord G แปด สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้เข้ามา remap นะฮะ จูนกล่องหลังใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะครับ ก็คันนี้เดิมสนิททุกอย่างนะฮะ ลูกค้าเพิ่งตั้งวาล์วไป กลับเข้ามาจูนนะฮะ มาจัดเพิ่มจูน ก็ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่น ปรับให้ทุกระบบนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ คนละคันแน่นอน Accord G แปด สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอ็ม ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ จี แปด สองจุดศูนย์ นะครับ เดิมสนิททุกอย่างนะฮะโอเค ได้ตรงนี้ฮะ มีรถกว้าง ขอบคุณครับ